แต่ว่าหลงพ่อหลงแม่หลงพี่หลงน้องลืมกัน นี่ก็คือสิ่งครอบงำเพิ่นว่าวิชาตัณหาสิ่งที่เรากลัวเราย้านที่มันเป็นขึ้นอยู่ปัจจุบันนี่แหละ โดดหน้าต่างขึ้นปีนต้นไม้ปีนเสาไฟฟ้าสารพัด มาอยู่ยามมัน ไปก็ยามกลางคืนคืองูพิษงูสารพิษเสือก็ได้ออกหากินกลางคืนยามเว้นนอน เขาบ่ได้กินยาบ้ายาเมาเขาไปตามธรรมชาติย้านตายย้านบ่เบิดกรรมเบิดเวรคือพ่อแม่เพิ่นเทศน์เพิ่นสอนนั่นแหละ มานี่มื้อนี้ถ้าเฮา โชคดี มีหน้าที่เป็นสิริมงคลวันเวลานาที กับนี่นะธรรมศาสตร์ก็อำนวยอวยพรให้ พากันสดชื่นเบิกบาน ทั้ง พ่อออกเพิ่นว่าพุทธมกะอุบาสกอุบาสิกาพุทธมามาหยังมหาบุญมหากุศลถูกต้องเพิ่นก็ รับเอาเป็นลูกศิษย์ลูกหาพุทธมกะอุบาสกอุบาสิกา มาถึงพวกเฮาทั้งหลายมาถึงปัจจุบันท่านตาก็เห็นหยังเห็นจิตเห็นใจแต่ละท่านละคนมาหากันแต่เฮาสิเมื่อยเฮาสิทีละสิ หาพี่หาน้อง บ่ได้ตายบัดนี้แล้วว่าตายบัดนี้ลูกหลานมาหลายๆเลยพลังจิตอันหลายๆมหาภูมิไม่แห้งขึ้นบัดสดชื่นขึ้นมื้อวันเฮารอสองวันวันแรกก็ว่าวันเกิดหลวงปู่ปู่ก็บ่มีวันเกิดวันหยังดอกแต่ลูกหลานรู้ว่าเป็นวันเกิดพากันหลั่งไหลมาก่อน เดือน วันมาฆะเป็นเดือนสี่เพ็งเป็นเดือนสี่ เกิดเดือนสี่เพ็งวันนี้ก็มื้อที่สองมาก็จังรอพระลูกหลานก็กระซิบกระซาบกันไปทักมาเห็นแล้วมันเป็นสิรอพระก็เลยหลั่งไหลมา ก็มาด้วย มุทิตาจิตนั่นแหละใส่ที่ผลประโยชน์ ใส่มีผลประโยชน์ก็ เอาไปใส่ถือไม่ผิดศีลผิดธรรมพระพุทธเจ้ามันก็เป็นหูถูกก็ได้โทรศัพท์ก็ดีไม่ยังก็ดีที่เฮาใส่บ่ถือทางแต่ว่าใส่ถือทางมาบุญเอาทานส่งกันมามาเบิด พระแก้วก็ดีมาส่งลบมาแล้วก็ลบมาอีกนี่คือว่าบุญกุศลที่เฮาแสวง ต่อกันและกันแสวงจังไดแสวงตามรอยศีลรอยธรรมอันนี้ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปอยู่แบบว่าจะให้เพิ่นเทศน์ให้ฟังต่อไปนี่ผู้เล่าประวัติย่อๆการเป็นมาของวัดนี่แหละ พระอาจารย์ปานีเพิ่นเป็นพระอาจารย์อยู่แต่เพราะว่าเพิ่นสี่ทางบอกออกทางไปตอนนั้น เพิ่นก็ บางคนก็หัวเราะหลวงปู่ปู่ก็น้ำตาไหลบางครั้งบางคราวเพราะว่าปู่ออกมาจุงกับพ่อแม่ แม่ออกก็เราก็มาวัดนี่มาอาจารย์ปานีไปนำมาเบิ่งมาแล้วก็มาได้เพียงจะมาได้ก็ขอบุญบารมีกุศล หัวงอกหัวขาวเลยจัง มา <coughs> พบกันในนี่แหละในทางที่เฮาสิเดิน ต่อไปทางหน้านี่แหละ เดินอะไรเดินหนีจากทุกข์นี่แหละแล้วก็มาสดชื่นเบิกบานต่อกันและกันแม่ออก คนอื่นแม่ออกก็ได้ออกมาออกอยากเข้ามากก็ บุตรีบุตตาก็ ผู้ที่แรกก็3 ขวบผู้ที่สองก็ยังอยู่ในท้องอยู่เราว่าขันได้จะอยู่ไปอีกหาตายก่อนบ่ได้ไปจูงพ่อจูงแม่บ่ได้ ไปอีกอย่างเราก็ว่าไปเบิดคันสั่นก็บ่ได้มาแล้วกับอาจารย์ปานีก็แนะนำให้นั่งสมาธิ เบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของก็ มาเห็นสิ่งใดทั้งปวงเกิดขึ้นในตัวหลวงปู่นี่แหละแล้วก็เลยว่าเชื่อว่าเทวบุตรเทวดาแปลงร่างมา เชื่อเทวบุตรเทวดายังว่าเพิ่นว่าหูได้ยินบ่ให้เชื่อตาเห็นบ่ให้เชื่อ มือคำถือบ่ให้เชื่อเบิ่งดูหั่น บัดนี้บัดทำมันเชื่อคักใจ คักใจแล้วก็ตามไปตามใจตัวที่มันมักมันคักนี่แหละคักใจก็คือธรรมพระพุทธเจ้าที่เพิ่นว่าหนีจากกองทุกข์เกิดแก่เจ็บตายบ่ได้ มีวันหยุดวันถอยอยู่ตลอดไปอย่างนี้แหละวันนี้ กับพ่อแม่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น พ่อแม่องค์หลวงตาบัวที่ปัจจุบันที่ประเทศ เอาลูกเอาหลานที่สดๆร้อนๆก็คือว่าดวงจิต สัมผัสดวงกิเลส กิเลสเราก็อ่อนลงฟังไปฟังมาก็แม่นความธาตุก็ได้โดดออกมานี่แหละนั่นนี้จากแม่ออกมาเราก็เทวบุตรเทวดาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ออกให้ถ้านั่นก็ตายเพราะว่าพ่อแม่ตายหมดญาติพี่น้อง ก็อยู่น้ำดินน้ำหญ้าอยู่กับธรรมชาติจริงๆแต่ว่าเทวดาช่วยเหลือให้ลูกชายทั้งสองลูกสาวกับลูกชายนั่นเจริญเติบโตขึ้นมาได้เป็นรูปเป็นร่างช่วยตัวเองได้ แล้วก็ แม่ออกก็ อยู่แบบ นั่นแหละอยู่แบบกรรมฐานนั่นแหละ ว่ามี เพื่อนมีอะไรมีพี่สาว พี่สาวก็ไม่มีสามีหรือมาอยู่ด้วยกัน แล้วลูกชายไปบวชกับประเทศเอา เพิ่นว่าประเทศเอาอยู่ที่เขาว่าหม้อนรกก็บ่ได้แล้วเข้าไปเรือนจำไปอีกอย่างไปในคุกหลวงตาบัวเพิ่นว่าจะเรียนนรกมีนรกทั้งเป็นก็คือคุกคือตารางเพิ่นว่า ประเทศเอาก็เขาว่าถ้าเป็นลูกหลวงปู่จริงๆก็ให้แม่ออกมาเซ็นออกไปเร็วด่วนให้มาเร็วด่วนสัตว์ ปู่ก็เลยไปบอกแม่ออกไปเซ็นแล้วก็ไปบวช ถ้าอยากมีความสุขอยากพ้นทุกข์ ออกไปก็ให้กินข้าววันมื้อละครั้งวันเดียวกินข้าวปฏิสังขโยกินข้าว พุทธเจ้าเพิ่นว่าเพิ่น คือเฮาสวดไปอยู่ใกล้แม่สาธิกับว่า น้องสาวก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วแม่ก็ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยมาอยู่กับสารข้าวมื้อเดียวเพิ่นว่าแม่เพิ่น5 ปีประมาณพุ่นแหละปู่ก็บ่ได้สนใจบ่ได้ไปถามข่าวอะไรทั้งสิ้น อันนี้มาอยู่วัดใหม่เนี่ยก็เลยเว่าให้อาจารย์ปานีฟังก็เลยไปเยี่ยม มีมาบิณฑบาตที่สงครามเขาว่า แม่ทาชื่อเราเป็นแม่มันชื่อเดียวกัน หรือว่าป่วยหนักคนนั่นแกกับญาติกันนั่นแหละปู่ก็เลยฝากปัจจุปัจจัยไป 1,600 กับบิณฑบาตก็แบ่งให้อันตัวที่ปู่สิทธสันนั่นแหละว่าไม่ออกป่วย เราไม่ได้ป่วยวันนี้ก็ให้เลยให้ ลูกหลานญาติพี่น้องที่มานี่แหละพ่อสง่าไปเยี่ยมไปพ่อวิระก็ไปด้วย ไปเยี่ยมแล้วเราไม่ได้ป่วยอะไรคนละชื่อ วันนี้ปู่ก็ตามไปอีกวันนี้เราก็ว่าเงินนั้น แล้วก็ไปฝากไปน้ำน้องสาวพ่อสง่าไปอีก 2,000 ให้เราไปหาหมอหายานี่ตอนแก่นี่ก็เมตตาเงินที่ พ่อออกแม่ออกถวายสร้างเสนาสนะก็ส่วนหนึ่งแล้วว่าส่วนหลายก็ ทุกคนก็ฮักปู่ก็ถวายหลวงปู่ส่วนตัวก็เยอะอยู่ ปู่ก็ไว้ใส่บัตรจำเป็นอย่างนั้นแหละใส่ทุกคนนั่นแหละลูกศิษย์ลูกหาที่ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลบางทีก็เหมารถซื้อน้ำมันไปเยี่ยมอยู่ในโรงพยาบาลก็ไปเพราะว่าเราได้เกิดมาร่วมกันแล้วเอากำลังใจไปให้กัน ไปฮักไปแพงกันในบุญในกุศลไป เมตตาก็คือไปโปรดกันนั่นแหละ ผู้ดีผู้ป่วยก็มีกำลังใจก็ดีขึ้นกลับมาบ้านมาเรือนก็ ถ้ามันล้มมันตายไปก็เป็นธรรมดาคุณว่า เราก็สวดอยู่ทุกวันนี่แหละมื้อเช้านี่ก็สวด อาการ32ไปหาพ่อแม่หลวงตาเมืองเพิ่นก็สวดทุกวันตอนเช้าก็ดีเพราะว่าอาการ32นี่สำคัญเพื่อเราจะได้บวชคือพ่อแม่ เจ้าคณะอำเภอเรานี่แหละเพิ่นก็เมตตาลูกหลานให้ครบขันอาการ32ได้ของที่ระลึกจากท่านไปท่านก็ว่าถ้าไปละเมิดศีลนะท่านให้เอามาคืนมาด่วนละเมิดศีลอะไรคือมังสัง10 อย่างในเพิ่นห้ามเนื้อที่เพิ่นห้ามที่เพิ่น เมตตาให้อยู่ในโอวาทคำสอนอยู่ในศีลห้า ถ้าไปแล้วมันละเมิดละเมอไปแล้วให้เอาของกลับคืนมาเพิ่นว่าซั่นเราก็ได้จำไว้อย่างนี้แล้วมาสอนกันสิ่งใดทั้งปวงก็ดีถ้าเราไปละเมิดศีล ไปลูกหลานไปกินยาบ้านี่ก็ไปเอาคืนมาไม่ได้เด้อันนี้ก็ได้ไปหาเงินให้เขาอันนี้ เขาแต่งมาอย่างนั้นถ้ากินไปแล้วผู้ใหญ่ก็ตามถึงเวลาก็ไปหา หาบ่ได้ก็มารีดไถพ่อแม่มา บังคับให้หาให้เขาจนได้เพราะว่ามันบังคับอย่างนั้นยาตัวนี้ เพราะว่าเรากลัวจริงๆทุกอย่างนั่นแหละ เจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอ 2-3 วันก็ไปก็เหมือนยาเสพติดทั้งหมดแต่ว่าบรรเทาเราไปมาแล้วก็ทำงานเพื่อจะได้ดูพ่อแม่บำเพ็ญกุศลดูพี่ดูน้องผู้พาเราลงมาเกิดอันนี้ปู่ว่า ดีใจวันนี้เราได้มาลูกหลานเขา ดีใจกันทุกคนนั่นแหละเป็นญาติ พ่ออุ้ยพ่อตาพ่อใหญ่พ่อทวดคือ หลวงตาตองคนว่าพ่อทวดของแม่ศรีวัชราพรแม่ศรีหมอตื้อนี่แหละมากันเบิดนี่ถ้ามาในวงตระกูลนั่นเต็มเบิดเลยศาลาตัวนี้อันนี้ผู้ว่าได้มาก็เหมือนได้มาเท่ากันเพราะว่า คุณหมอเป็นแม่ชีก็แผ่เมตตาไปส่งข่าวเปล่ากันอยู่ตลอดส่งเงินส่งทองมาก็เหมือนกับมาอยู่ทุกวันได้เงินได้ทองมาก็บ่ไปใช้อย่างอื่นเอามาทำบุญทำกุศลกับศาสนานี่แหละแต่มาเห็นรอยมือรอยเท้าของพวกเรามาอยู่นี่ก็ถึงรอบปีนี้ไม่นานนี่ หรือวันที่ 17 ที่ผ่านมารอบปีที่ถวายไปแล้วก็มาทำมาสร้างเสนาสนะนี่ พ่อแม่พระครูเจ้าคณะอำเภอก็ได้มานั่ง มาเห็น ความพร้อมเพรียงสามัคคีกันของญาติของโยมกูก็แค่นั่งเบิ่งซื่อๆก็ได้จับได้บายอะไรทั้งสิ้นดอก เป็นบุญเป็นกุศลกับพ่อออกแม่ออกเป็นบุญกุศลกับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เป็นตั้งใจภาวนาเด้อต่อไป ภูเขาใหญ่เราก็เป็นของเรานั่นแหละเขาว่าถ้าเราบ่ไปแต่งไปทำลายอะไรทั้งสิ้นก็ไปนั่งไปปัดไปกวาดอยู่ตามร่มไม้รุกขมูลของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นซี้ให้ตั้งแต่เมื่อบวชพู้นแหละอุปัชฌาย์ เพิ่นบอกให้หรือพระครูเพิ่นจะชี้ทางให้เพิ่มเติมไปอีกอันนี้ก็ปู่คือราธนาเทศราธนาธรรมก็ว่าได้ให้พ่อแม่คือว่ามูลมรดกอันนี้กุฏิหลังนี้คือเพิ่นเทศเมื่อคืนแหละก็นี่ก็เท่าๆกันเฮ็ดสวยอย่างนี้มาแล้วก็นอนก็บ่อยากนอนลงหลับสนิทเท่าใดดอกที่เห็นรอยมือรอยเท้าของญาติของโยมทำได้อย่างดีอย่างนี้ก็ ปลาบปลื้มปิติสดชื่นคือมีความสุขต่อกันและกันคือว่าเราไม่ได้ทำเราได้อยู่คุณว่า ไม่ได้อยู่บำเพ็ญกุศลหลบฟ้าหลบฝนสดชื่นเบิกบานดูอะไรก็เย็นหูเย็นตาเย็นจิตเย็นใจจิตใจพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เราลงมาเกิดตาม พระบิดามารดาก็ครบขันธ์อาการ32ถูกต้องก็จึงบวชให้ วันนี้ ส่วนนี้ให้พระขาวแปลไปอีกถ้าจะฟังภาษาอังกฤษอยู่ได้เดี๋ยวนี้เอา